วันนี้วันอะไรเนี่ยบัว
ไม่รู้แต่วันนี้ร้อนมาก
จริงถ้ามันร้อนอย่างนี้เนี่ยพี่นาไม่ไหวแล้ว พี่นาขอไปอาบน้ำก่อนนะบัวเดี๋ยวมา
แล้วหรอ
ใช่ไม่ไหวแล้วโอ้ยร้อน
โอ้พี่หน้ามาย่างห้องน้ำกะว่าจะอาบเหมือนกัน
ค่อยยังชั่ว
แป้ง
ก็พี่นาร้อนอ่ะมันก็ทำอย่างนี้แหละมันเป็นแป้งเย็น
งั้นหนูขออาบน้ำก่อนนะพี่หน้าหนูไม่ไหวแล้วโอ้
เฮ้ยบัวเดี๋ยวนะพี่นาร้อนอีกแล้วขอไปอาบน้ำอีกรอบก่อนนะ
แต่หนูยังไม่ได้อาบเลยพี่หน้า
พี่นาขอก่อนนะร้อนมากเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ
งั้นเอางี้ไหมเราไม่ต้องอาบเพราะถ้าอาบอ่ะเดี๋ยวมันก็ร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ไปแช่น้ำกันเลยดีกว่า
แช่น้ำหรอ
ใช่
ที่ไหนอ่ะ
หลังบ้านแช่น้ำ24 ชั่วโมง
โอเคไปกันเลย โอเคพี่น่าเปลี่ยนกลับมาชุดเดิมแล้วแล้วไหนอะสระว่ายน้ำอะ
อยู่นั่นไงพี่หน้า
โอ้สระใหญ่มาก
งั้นไปเลยไหม
ไปเลยดิ
ไป 1 2 3คราวนี้แหละพี่นามาไม่ร้อนละสบายเลย
โอ้ยบัวเอ้ยสบายมากเลยอ่ะ
พี่นา เล่นอย่างเดียวไม่สนุกหรอกต้องมีอุปกรณ์ด้วย
อุปกรณ์อะไรหรอ
เดี๋ยวมาให้ดู
โอเค
นี่ไง
โอ้ ดีเลยเนาะอันนี้มาลอยน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนทำอะไรกันอยู่อะ
ก็เล่นน้ำอยู่สิเตตันถามมาได้
อุ้ยน่าสนุกอะผมขอเล่นด้วยได้ไหมอะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่แย่งพี่นาเล่นอีก
ไม่เอาไม่ให้หรอกสระเต็มกันพอดี
โหพี่บัวกับพี่หน้าเนี่ยไม่ได้เจอกันนานใจร้ายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยบัวดูสิโดนเด็กด่าเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะผมจะเล่นเฮ้ยเจี๊ยเฮ้ยทำไมผมลงไปไม่ได้เนี่ย
ไม่ให้ลงพ่อ
ไม่
ผมไม่ยอม
เฮ้ยยังไงมันก็เข้าได้อยู่ดีอะ
แรงมากอ่ะ โอ้สนุก โอ้โห
หยุด
หยุดก็ได้แต่ผมไม่สนุกนะเดี๋ยวผมเอาลูกบอลมาให้ไหม
เฮ้ยมีเหรอเอาดิ
โอเคไปเลย
เร็วเร็ว
แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
โอ้ย เหลือเบาๆก็ได้
ใช่ตั้งโดดเบาก็ได้ ทุกคนว่าแต่หิวกันยัง
ว่าไปก็หิวเหมือนกันแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้ทุกคนจะกินแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้
แล้วจะกินยังไงอะบัวแบบไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเอามาให้ดู
อย่า
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเปียก
โอเค
นี่ไงทุกคน
โอ้ วิน่ากินทุกอย่างเลยอะ
เฮ้ยแต่ผมขอไม่กินของเผ็ดนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ผมขอกินของเย็นของหวานนะครับ
ไม่ได้หรอกทุกคนไม่มีสิทธิ์เลือกที่ว่าจะกินอันไหนอันนี้อ่ะเป็นการสุ่มว่าจะได้กินของเผ็ดหรือกินของเย็น
โอ้ย
วิไม่อยากได้ของเผ็ดเลยอ่ะ
น่ะลองเล่นไปเถอะเผื่อสุ่มได้เจอของหวานๆเย็นๆอะไรเงี้ยก็โชคดีไปไงมาเริ่มเลยเดี๋ยวบัวเริ่มก่อนตานี้นะไตตันกับบัวเลือกแล้วกัน
โอเคได้เลย
โอเคครับ
ไตตันเลือกหมายเลขไหน
หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่ง ว้าว
ได้มาม่า
โอ้ยอุ้ยผมไม่อยากกินอ่ะ
ต้องกินค่ะส่วนบัวก็ได้
หมายเลข2เป็น
ปีโป
โอ้โหได้ของเย็นเลยอ่ะ
้ อ่ะกินก่อนเลยไตตัน
ร้อนแน่เลยอ่ะ
กินเดียวแต่ให้หมดนะห้ามใครเอามา
โอ้ รสชาติเป็นไงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยดัน
อุ้ยสงสารไตตันหน่อยพี่นาไม่น่าแกล้งเลยมาก็ไปตาของบัวต่อ
โอเค
ของบัวได้ปีโป้ ไตตันไม่กินแล้วก็กินแทนดีกว่า โชคดีที่พวกเรากินเผ็ดได้ เผ็ดจริงรอบนี้จะเป็นตาพี่นากับบัว
พี่นาเอาหมายเลข2ละกัน
งั้นบัวเราเอาหมายเลขหนึ่ง
โอเคของบัวหมายเลข1จะเป็นอะไรอ่ะ
ของเผ็ดของเผ็ดของเผ็ด
ของเผ็ด
โอ้ ของเผ็ดของเผ็ดมันคือน้ำพริกหนังไก่ใช่ไหม
ใช่ใช่เลยมางั้นลองดูของพี่นากันนะจะได้เป็นอะไรหมายเลข2นะคะ1
โอ้ ว้าว
2เริ่ม
ว้ายเค้
เฮ้ย พี่นาได้เค้ก
ก น่ากินนะพี่นา อ่ะเริ่มกันเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด กรอบ
เป็นไงเผ็ดไหม
พริกเข้าจมูก
มาพี่นาลองกินเค้กดู เย็นหวานชื่นใจมากเลย
อยากกินมากพี่นา
อุ้ยพี่น่าอยากกินนะ
ไม่ให้
ขอหน่อย
ไม่ไปกินของพี่บัวนู่น
โอ้พี่บัวเผ็ด
ไม่
พี่นาขอกินหน่อย
พี่น่าขอหน่อยพี่น่า
พี่นาพี่นาขอกิน
ไม่เอา
ขอกินหน่อย
หน่อย
ไม่
พี่นา
ขอหน่อยพี่น่า
เอา
พี่
นะ
ไม่
นาขอกินหน่อย
พี่น่า
ไม่
เออขอหน่อยเฮ้ย
ไม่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 
พี่นา
พี่น่า
ต้องรีบกินไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแย่งอีก ว่าเค้กนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย ทุกคนมาแล้ว
แหมพี่น่าแบบกินเค้กที่อื่นเลยนะ
ไม่ยอมแบ่งกันเลย
เอาก็คนมันชอบอ่ะ
โอ้ไม่ชอบ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ตั้นยังมีของเผ็ดกับของหวานอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยดีมากเลยอะ
แต่รอบนี้เป็นตาพี่นากับไตตันนะมาเลือกกันเลยว่ารอบนี้ใครจะได้กิน
เราเลือกเบอร์อะไรพี่นาขอเลข2แล้วกัน
ผมขอเลขสองผมขอเลขสอง
กลัวไม่เอาพี่นาเลข 2ขอยิงฉุบ
ผมขอเลขสองผมขอเลขสอง
สภาพเลขสองเป็นพริก
ชนะได้เลข 2เป่ายิงฉุบ
อ่ะเปิดพร้อมกัน1 2เอาเปิดแล้ว
โอ้โห
เย้ เย้ เย้เลขสองได้เป็นเยลลี่
โอ้ขอหน่อยดิพี่หน้า
เยลลี่รูปหัวใจ
ขอหน่อยพี่หน้า
กินอันนั้นก่อนถ้าเผ็ดเดี๋ยวพี่หน้าให้อันนี้
เดี๋ยวสลับกันนะ
ถึงอัน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เยอะเกินเยอะเกิน เอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ยมันเยอะเกินไป
พริกเผ็ดไหมแต่ตั้น
มาม่าเกาหลีเผ็ดกว่าครับ
โอ้จริงมาม่าเกาหลีพี่น่าก็ว่าเผ็ดกว่า
จริง ทุกคนกินของเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมงั้นเราก็ไปเล่นเกมในสระน้ำกันดีกว่าเย้
เย้
เกมนี้ก็คือใครทรงตัวอยู่ในน้ำได้นานที่สุดคนนั้นชนะแต่ในการทรงตัวนี้เราจะใช้บอลในการทรงตัวเราจะนั่งบนลูกบอลใครตกก่อนคนนั้นแพ้
โอเคครับ
โอเค
เว้ย
เราต้องเริ่มก่อนเลยดีกว่า
ไม่เอาพร้อมกันดีกว่า
โอเคได้มาพร้อมกันก็พร้อมกัน
เอาพร้อมไหมหนึ่งสองสาม เออ รอบนี้จะชนะ
เย้
รอบต่อไปมาหนึ่งสองสามเริ่ม
มา
พี่ตอนนี้พี่ได้อยู่ได้อยู่
กูได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้อ่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยแต่เก่งแต่เก่งวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เออไม่น่าเล่าเกมเนี้ยแพ้ตลอดเลยงั้นพี่นาว่าเล่นเกมนี้ดีกว่าลิงชิงบอล
เอาครับเอาครับ
เอาแต่เป็นลิงนะ
เอาวะ เอา
ได้เลยมา
เอาอะไรเนี่ย
ทำไมเลือกตัวสองคน
ตัวเป็น ตันรับนะตันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูสูงกันไหมครับ
แต่ตันเป็นหมาเหมือนเดิม
อยากให้เป็นบ้างอ่ะ
ขอโทษทีพอดีว่าไม่ใช่คนแพ้นะแต่ตัน
เดี๋ยวเราดูตานี้ตานี้
อย่าดีนะอย่าดีนะ ไม่ ลิงออก
ไม่เอา
พี่น่ะ
กันเลยก็คือ
โอ้
ไปแล้ว
ย
ใครเป็นอะไรครับ
ใครเป็นอ่ะ
พี่หน้าพี่หน้า
พี่น่าอ้าวพี่น่าเหรอ
พี่โออยากแกล้งงั้น
พี่ไปแกล้งไง
ไปไปพี่บัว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 มาเราพี่บัวเรา เรียบร้อย
ได้พี่น้าแล้ว เมื่อกี้หนูเองค่ะกระโดดไว้อย่างนั้น อะไรกันอ่ะ
เล่นลิงชิงบอลค่ะ
ใช่
เล่นเชียวบอลมาเล่นลูกบอลกันเถอะ
โอเคได้งั้นรอบนี้ยายใหม่เป็นลิงก่อนดีกว่านะ โอเคมา
เป็นลิงอ่ะต้องพยายามแย่งลูกบอลมาจากพวกเรานะเข้าใจไหม
1 2 3ยายใหม่แย่งให้ได้
ไปป่ะ เอาไปอ่ะ พี่ได้อย่าดิพี่มา
มาไหวเอามา
ทุกคนพักกันก่อนดีกว่าพี่เรียกว่าเรามาทำอะไรที่มันสบายๆกว่านี้ดีกว่าเฮ้ยยายใหม่เอาอะไรมา
เฮ้ยทำไมเอาฟองน้ำมันใหญ่มาเลยอ่ะ
มันนอนได้ด้วยแล้วทำเป็นสไลเดอร์ก็ได้ด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวนะที่ดู
อุ้ย
นอนได้ด้วยจริงๆอ่ะ
มันนอนได้ด้วยจริงๆอะใยไหม
ไม่แกเหรอ ไปนอนนอนครับนอนนอนนอน
นอนแล้ว เล่นนี้กันไหมทรงตัวบนโฟมบอร์ด
โอเคมา
โอเคครับน่าจะมาพี่บัวคนแรก
ไม่เอาดีกว่าให้ใหม่คนแรกดีกว่า
เย้
โอเค
โอเค
ขึ้นเลย
เอ้ย
แต่อย่าดีใจนะเพราะอุปสรรคของอีใหม่ก็คือพวกพี่พี่นี่แหละ
เย้
ให้อีกรอบหนึ่งมาหนึ่งสอง
นอนครับ
หยุดนี่
ไม่เคยทำอ่ะ
แต่ตอนนั้นแหละทำ
ไม่ทำเลย
พี่บัวนั่นแหละ
ใช่พี่บัวพูดถูก
ไม่ต้องเถียงกันข้อต่อไปเป็นบัว
โอ้ยตาย
มันทรงตัวยากเลย
โอ้ย
ไม่ต้องตัวยากมากเลยอ่ะ
ตายหน้า
ของแรงพี่น่า
มาหนึ่งสองสาม
ว้าว โอ้ไม่น่าหนักมากเลย
แล้ว
โอ้ยไม่น่าตกจนได้
ตาแต่ด้านบ้างแต่ด้านมาเลยพวกเราจะแก้แค้นมา
หนึ่งสองสามเราไม่ต้องขยับ
เฮ้ยพี่เขาพี่เขา พี่หน้าหนาวหรือยังตอนนี้หนูคือแบบเริ่มหนาวมากเลย
พี่หน้าก็เริ่มหนาวแล้วนะจากเมื่อตอนเช้าที่ร้อนมากตอนนี้แบบหนาวมากเลยอะ
หายร้อนสมใจแล้วไหมล่ะตอนนี้รีบไปรีบไม่ไหว ไปก่อน
พี่หน้าก็ขอไปด้วยละกันหนาวมาก
พี่ไม่ต้อง
โอ้ไม่เอาพี่ก็หนาวแล้ว
หนูเริ่มหนาวแล้วไปก่อน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนทุกคนคะถ้าเพื่อนร้อนก็สามารถเอาวิธีนี้ค่ะมาใช้ได้เป็นการคลายความร้อนแบบหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่
แล้วก็ยังปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราเล่นน้ำที่บ้านไม่ได้ออกมาไหน แล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยกดติดตามช่องทางทางนี้กดทางนี้ไอที่ตอกทางนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
ยา
เล่นน้ำกันเถอะ